สบายดีพี่น้องสบายดีสุผู้สุคนเนาะพบพ้อกันคือเก่าพี่น้องมื้อนี้ กับช่องน้องสาวหล่าคือเก่า แล้วก็พบพ้อกับการเกี่ยวข้าวท่งสุดท้ายท้ายสุดสุดท้ายของปีนี้พี่น้อง ยังเหลือ ไฮ่หนึ่งกับสองครึ่ง เฮาเกี่ยวไปแล้วละไฮ่หนึ่ง แต่ว่ามื้อนี้อยากอากาศยังบ่อยากเป็นใจปานใดมันบ่อยากแดด อยากมืดมืดฝนฝนจั่งใดดอก ขอบ่ให้ตกเนาะ อิหยังเป็นหยังคือยายใหม่
เมื่อวานนี้สาวจ่อยทำข้าวปุ้นให้กินไม่ได้กิน
ผมไปอยู่ข้าง
เอาละ
ข้าวแรงเลย
ข้างนี้มันสิมืดไปพี่น้องไปอยู่ข้างนั้น มื้อนี้ ยายไปอยู่ตามคันนา
โอ้น้ำเต็มให้
น้ำเต็มไร่ เป่งบ่ตกเลย
น่าคือสิตัดหยังซะ
ห้องมันเข้าสูงกะดอก
ดาวที่เฮาใส่บ่
สบายดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
สบายดีพี่น้องเกี่ยวเข่าท่งยุทธายแล้วมื้อนี้นะ
สบายดีพี่น้องค่ะ
โอ้ ฝากกดติดตามช่องน้องแคทหน่อยเด้อ
ทำช่องนะพี่น้อง
ช่องยังเฮ้ย
แค่ใจเชอมค่ะ
ติดตามช่องยายเงิงเด้อพี่น้อง
มันลื่น มันคือมาสักสุ่ม
น่ะ
จาก
ตักจุ่มแล้วเจ้าบ่มาเกี่ยวแต่กี้นะจักจงว่าเฮ็ดอิหยังดำละให้สองให้
ว่าเขามีแต่บ่สุก
เห็นบ่นานูนน่ะบ่สุกน่ะ
ตัวนาโน่นน่ะบ่สุกบ่สุก
ไร่นี้ยังโหดเนาะ
บ่แล้วเด้
ลงคือกัน
ถ่ายลงไปหนา
เอ้าปีหน้าบ่ต้องใส่ว่าซั่นเจ้าของนาเขาสั่งแล้ว
อ่า
บ่ใส่บ่จ่อย บ่ใส่ก็บ่ใส่แล้ว
ข้าวเตี้ยค่ะ
แต่แต่เขาเตี้ยนางว่า
ปีหน้าสิใส่ข้าวสูง
พี่น้องเอ้ยเกี่ยวเขาวอย่างน้ำยันอีปิงลอยมาอยู่
เอา
ให้เห็นโลดนะปิงนี่
ตาจ่อยว่าบ่บ่ใส่ปีหน้าเขาเจ้า
ข้าวเตี้ยค่ะคุณป้าไว้
อ่า ใส่ข้าวเตี้ย
เจ้าของหน้าเพิ่นว่าตามเพิ่น
นางสิใส่เขาวเตี้ยปีหน้านะ
อ่า
ถืออยู่ได้เฮากับผู้กับเฮาผู้เตี้ย
ข้าว ข้าวเจ้านี่บ่ใส่
อืม
บ่ใส่สิได้กินบ่ซะ
แล้วแถวบ่แล้วแกงทำไมคืออยากกระพุ้งเทโจ
ว่าแน่นเนาะ
เอ้า
นี่ <laughs> บ่แล้วบ่ให้ใส่
เนี่ยมันเนาะมันก็พี่น้อง
แนวมันเนาะ
บ่ให้ใส่ก็บ่ได้กินแล้ว น้ำเต็มอยู่พี่น้อง
พี่น้องเอ้ย
เคยหล่าว่าเป็นน้ำพี่น้องเอ้ย
คือบ่เป่งอยู่เดะ มันคือบ่หมดเนาะ
สิเป้งของมันโนนบ่จาก
คือว่าแล้วมันอยากลุบทางนี้ได้ไร่นาน่ะ
น้ำขึ้นนู่นบ่ละบ่าว
เออ ทางทางเป่งผัดจากโนน
สร้างว่าเถอะ
เขาสิเป้งเขามันเคาะเพิ่นว่าเป้งเขามันโนน
แต่พ่อดอกน้ำหน้าหาจังลายละบ่าวเป่งขึ้น
<laughs> เออมันจะค่อยมาทางพี่ได ไร่นี่นะ ไร่นี่แล้วมันค่อยพู้
มันเป็นตุกลูกในหันเด้ เห็นบ่ตอนดำ
หลายคนพี่น้องมีครบทีม นำทีมโดยสาวจ้อยสายอม เจ้าของนา เพิ่นก็มีนาเด้พี่น้องบ่แม่นว่าบ่มี แต่เราบ่เฮ็ดเพราะว่ามันบ่หลายคน
บ่มีผู้พาเฮ
บ่มีผู้พาเฮ็ด
พี่น้อง มื้อสุดท้ายหน้าเคยหละนะเอ้ยหน้าสาวจอยแม่บอกผิด
แม่น <laughs> ว่ามันถึกจักหน่อยเกี่ยวแล้วฟิวมาน่ะฮ้ายหลบบ่ทัน
ท่านใส่กรุ๊ปยังว่าสิค่ากรุ๊ปเนาะกรุ๊ปก็บ่ได้ใส่
เออ คือกันคู่ไร่เด้นี่ ข้าวนี่
เออแม่นแล้ว
คือกันคู่ไร่อยู่ไร่เทิงก็อันเดียวกัน
ของมันชุกกระเทิงนักซุ่ม
เออแถมควายพาอีก
โอ้
อ้าว
ย
ไร่เทิง
มาสร้างว่า
เกี่ยวแล้วเด้อ
แจ็กพอต
ผู้ได้ให้ควายผ่านะผู้นั่นเกี่ยวพี่น้อง
จัก ควายพาช่วงน้ำท่วม ดัดมาโลดลงอื้อๆ
อวยนะอวยลังอยู่พี่น้องเอ้ย
บ่ได้เอาตอกลงมาบ่
ไปไหวกับบ่เป็น
บ่ได้เอาตอกลงมา บ่มัดบ่ซะ
มัดกระเทิงก่อน
บ่
อยากมัดเลยพี่น้องเอ้ยเกี่ยวกับท่านได้เละซ้ำเคยละนะ
อ่านมัดแล้วบ่
โคตรพ
ไปเลยูได้คันเดียวนะนู่น
ผมเกี่ยวแห้งกว่านี้ก่อน
มัดหน้าโน้นแล้ว
เด้มันแจ้งหมดแหละมันบ่มีผลดอก
มันเบิดแล้ว
อือ มันเดือนหนึ่งเลยเฮ้ย
วันที่เจ็ดหากว่า
มัน
ยังอยู่ได้ค่ะเจ้าว่า
สาม เพราะว่าพายุมา
โอ้ยวันที่เจ็ดนะบ่ได้ห่วงดอกเฮาแล้วหมดแล้ว
เฮาติ
โอ้ย
เฮายังบ่แล้ว
ใกล้สิเกี่ยวแล้ว
ยังบ่ฮู้
สายป่าแล้วว่าบุรหะโคก
บุญหาโค
เออ มันก็ย่างงัวย่างควายผู้อื่นเขาแล้วบุรหะโคก
เจ้าก็บ่ต้องไปบุญเลี้ยงงัวเลี้ยงควาย
ทุกกันแล้วทุกกันใกล้ถึงเกี่ยวแล้วเฮากะ
เฮาสิไป
เขาอยู่หิวเข่าเด้
เนาะ
ข้าวเจ้าพี่น้อง
เฮาน่ะกินตำข้าวปุ้นบ่ได้กินข้าวแลงเลยได้เมื่อวาน
อืม
กินสามเทื่อผู้คน
กินมาแล้ว
โคแมงมันอีก
ตำข้าวปุ้นออกมาเลยกะ
สิบ่กิน
ตำบักถั่วอีก
เอาสิบ่กินทั้งว่ากินตำถั่วนะ
ปานนั้นบ่อยากข้อยนะ
น้องเอ้ยจอยบ่ได้มาถั่วมา
บ่แม่นว่าเกี่ยวข้าวซ่าเด้อนี่ข้าวยุง
แม่นบ่
แม่นมันหลุดเข้ากันเอาหนีบาดนี่ทั้งซ่าทั้งหยุง
เกี่ยวเจ้างามเนาะ เกี่ยวเจ้างามเนาะ
เบิดในเทียงก็ได้ดวงเดียวนี่แหละ
บ่คือหมู่
หักเขาขาดเคยได้หรอบ่
โอ้
เราไปเชียงเลยไปหมันเขาเจ๊แสดงบ่
ไปเลยบักเชียงเลย แม่บักแคนที่เมื่อหน้าหญ้าเอิญมัน
แยะ แย่กันบ่
ไอ้อ้าบักแคน
แม่
หรือว่าเชียงพลังมัน
แสดงว่าในเถียงมีไผอยู่
ไม้ขนมต้นนะ
โรงเรียน
อย่างนี้ลุงก็ไปมัดข้าวบ่
โถกับเมื่อคือกัน
เมื่อหน้าครับป้าเอิญ
เออจะสิได้จักชั่วโมงแล้ว
แต่เราก็มาหางัว
คนเฮาก็สอง สี่ หก แปด สิบ สิบเอ็ดคือเก่า
เรียกคือเก่าอีกแล้ว
คือเก่า
เลขหมาเมื่อวานนี่น่ะ
ะ สิบเอ็ดน่
เก้าเอ็ด
อืม มื้อนี้ก็ซื้อโลละสิบเอ็ด
ตอนห้าโมงน่ะมันออกเก้าเอ็ด ซุย ซุย เสียหลายปานใดมื้อวานนี่ ใครอยู่เนาะ ยี่สิบ
ถืกบ่
ถืกแดด จะซื้อเลขกบคือกัน ซื้อเลขกบคือกันกับลุงเจ้าแหละเฮ้ย
เชื่อแต่ปัญหาเนาะ หมามันจำศีลบ่เนาะเว้าเลยนะ
นกแอ่นเด้
ถืกกันเลย
จำศีลมันมีหลายโตเลย ว่าเพิ่นจำศีลนี่เนาะ
มันมีทั้งกบทั้งพญานาค
เฮาสิให้เขยหล่าเอาแนวไว้เฮาอยู่เขาแนวนี้เฮามักหลาย
เออ จัดไป อันนี้แหละคือเขาว่าสามัคคีคือพลังพี่น้องเอ้ย คันตดใส่ดังเลยห้อย ผู้ใดตดเกี่ยวผู้เดียว
เฮาไปก่อนหมู่ ผู้ตดแล้วแฮ่งไปก่อนหมู่ เขาไล่หนี เดี๋ยวก่อนกินข้าวเช้า คันบ่แล้วบ่ต้องขึ้นกิน
แม่น
เอ้า แม่น
เจ้าของนาเพิ่นว่าแม่นบ่
เจ้าของนาให้มันแล้ว
เจ้านาบ่พาขึ้นพี่น้องเอ้ย
ตอนแรกนะแม่นหมดนะ ค่ำๆมาแล้วหาคนจ่ายเงินแล้วบ่แม่นโลด
บ่ฮอดเวลาสิจ่ายเงินโลด
เออ
บ่แม่นเจ้าของนา
บ่แม่น คันว่าหมูกระทะก็เห็นก็บ่แม่นอีก
ว่าพื้นหมูกระทะมาโลด ปัดไปไวๆบ่
เออ ผู้ทางสนนั่นก็คือ
แล้วน้องแคทเพิ่นสิเลี้ยงหมูกระทะ
เฮาเว้าใส่เขยหล่าพี่น้องเอ้ย เขยหล่าบ่เว้าจักเทื่อ
เพิ่นสิเลี้ยงประมาณ
ลาบปากให้เฮาอยากกิน
สิบคนก็สิบชุด
เฮาว่าสิถามเขยหล่านะ
ปาดโธ่
เว้าว่าเกี่ยวข้าวแล้วนี่สิเลี้ยงหมูกระทะเอื้อยแคท เขยหล่าก็บ่เว้าจักเทื่อ เฮาโลดเว้าออกมาซะ สาวจ่อยเพิ่นว่าจักแล้ว บ่แม่นนาข่อยเพิ่นว่า
จบกันเลย
จบกันเลย
ตอนลงเช้าๆโลด
แม่น บ่ยากดอกผู้เลี้ยงหมูกระทะน่ะ
ไปบ้านนี่
เจ้า
เอา
ตาจอยบ่เรียนนะบ่
แล้วหน้าเฮาก่อนซะ
<laughs> เออ แล้วหน้าเจ้าก่อน บ่เหิงได้บุญลาโคกพุ่น
ไม่
บ่ฮอดนะบุญหาโค
บ่
เยื่อนเย็ดมันเละก่อน
เลี้ยวเลี้ยวไปนะมันสุกแล้วแม่นบ่ เออน่ะ
ตัวเลี้ยงตัวบ่อและระบาดของมันตายคืนเนาะ
อืม
มันก็บ่โซฟามันได้แล้ว
ไร่นี่ทั้งน้ำเนาะทั้งน้ำทั้งยุงโอ้ย
พวก
โอ้ยท้องท้อง
พวกขี้เหลากับเขาหมูหมูอ้วนเขา
อันนี้ได
สิเอาตัวใด
ข้าวและไข่นี่
เขานะเกี่ยวแล้วแล้วเลี้ยวได้เนาะ
เออ ขี้เหล้านี่ห้อย
ตลอด
ตลอดเด้อ
ก็เมาในขีดอ๋อ ฮอดกรุงเทพนี่พี่น้องเอ้ย ฮอดของ แม่ก็ได้ไปฝากมาให้แน่
น้องดาวก็มาพี่น้องน้องดาว
เจ้าหน้าที่เลย
พอกินไปแล้วบ่ นี่แต่สาหร่ายน้องสาหร่ายอีกเลยพี่น้องเอ้ยเกี่ยวบ่เป็นเด้
เดี๋ยวว่าไผเบี้ยนไปทางใดได้ก็ไปแล้วนะ ขอแต่เกี่ยวให้มันแล้วก็พอ
ให้นะบ่ได้ยากเลยเนาะ
คือกัน
ไหนให้เขาเกี่ยวนะ
เออเออและอันนั้นของกระซุกเคยอันนั้นแหละ
เออให้เฮาเกี่ยวนำบ่ได้เป็นหยัง มันก็สุก
ให้ครั้งเดียวเลย
อันนี้มันล่มละ
เออ
นั่นแล้วใครจังห้องไปถามว่าพ่อระบบคนงาน
มองมันเกี่ยวม่วนน่ะบ่ได้เอิ้นกันไปจักนี้
เออ
บ่ได้จ้างได้ก็ยังว่ามื้อนี้นะ
เอา
บอกเขา
เอาซ้ำไอ้น้องเลย โอเคพี่น้องเกี่ยวเขาก่อนเนาะเดี๋ยวสิบ่ได้เกี่ยวนำหมู่ให้นี่ ที่แท้เฮาเจาะแล้วของเช้านี่
นี่ได้
บ่
เจาะแล้วมันบ่คือก็เลย
กินบ่ถาอะไรคน
ก็เลยจาก ไปลงก่อนพี่น้อง
ข้อยคิดว่าโอ้ยแล้วแล้วให้นะ
<laughs> ลงก่อนลงก่อน
คิดว่า